สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมายังตัวแทนจำหน่าย ยิปซัม DrThon อำเภอหาดใหญ่นะครับ อยู่หลังบิ๊กซีคาร์ฟูหาดใหญ่นะครับ สถานที่สะดวกสบายนะครับ ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ วันนี้ทางศูนย์ขอขอบคุณพี่สุทันนะครับ มารับถึงที่ศูนย์ ตัวแทนหาดใหญ่นะครับ ยิปซัม DrThon นะครับนำไปดูแลทุเรียน นะครับที่ ไม่ยอมโตนะครับ บางต้นก็มีปัญหาเรื่องราวของป่วยนะครับ ก็ใครสนอกสนใจนะครับ ทาง ศูนย์กระจายสินค้ายิปซัม DrThon สาขาใหญ่ยังบริการต้อนรับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ เป็นตัวแทน สามารถที่สมัครทักทายมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม